ประกอบอยู่ทั้งหมด 3 ส่วน 1 มันมีเนื้อยาง 2 มีน้ำยาง 3 มีสารลูตอย 3 ตัวนี้รวมตัวกันทำให้เป็นน้ำยาง แต่ว่าถูกควบคุมโดยกรดเอทิลีน ถ้าเป็นชื่อคือเหมือนกับเป็นชื่อทางเคมี ตัวเนี้ยมันทำให้ยางออกนะครับ ยกอย่างเช่นสมมติว่าเรากรีดยางตรงเนี้ย ถ้าสมมติว่าเราได้ยางมาก ถ้าว่าน้ำมันใสก็แสดงว่าเราได้แค่น้ำหนัก แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ยางมันไม่มี
ใช่ น้อยใช่
แต่สมมติว่าเรากรีดปุ๊บเนี่ยยางมันข้น แต่ว่าน้ำหนักได้ไม่มากก็แสดงว่าเปอร์เซ็นต์สูง
น้อยอ่า
แต่ว่าน้ำหนักไม่มี แต่ทีนี้นะครับ มันถูก จากกรดไขมันอิสระชื่อว่าสารโอเมก้า3นะครับ ถ้าอยู่ในหมวดของคนเนี่ยจะไปป้องกันในเรื่องของสมองอัลไซเมอร์ ถ้าอยู่ในพืชเนี่ย
อ่า
ตัวนี้คือมันจะไปปลดปล่อยน้ำยาง จับไอตัวสมการ 3 ตัวนั้นให้มันดีขึ้นก็คือ 1 ใช้ปุ๊บเนี่ยน้ำยางเพิ่มขึ้น 2 คือเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น คือตัวนี้ครับ ใช้คู่กันชุดนี้คือได้ทั้งหมด10 ไร่
อันนี้มาทำจากอะไรอะคะ
ครับผม อันนี้คือเราทำมาจากพวกจุลินทรีย์ครับจุลินทรีย์ที่ว่าวิจัยว่าจุลินทรีย์ตัวนี้มันเหมาะสำหรับยางพารา
อ๋อโอเค
เพราะว่าถามว่าในส่วนของจุลินทรีย์มันมีหลายตัวถูกไหมครับ
ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจ
ถ้าคนกินได้คือเป็นจุลินทรีย์ชื่อว่าสายพันธุ์แลคตาซิลัสที่อยู่ในยาคูครับ
อ๋อ
สังเกตดูว่ายาคูเนี่ย
อ๋อ
สมมติว่าเรา
แลคโตบาซิลัส